Flaming Lips.
ตอนนี้กำลังไปศูนย์มินิ
You even look like
แต่ว่ารถติดเยอะ ติดนานๆแล้วขยับไปทีละนิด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 
Say Metallica.
ง่วงนอนเลย
Metallica.
หิวด้วย ง่วงง่วงง่วงหิวด้วยอ่ะกำลังจะไปศูนย์มินิกัน แต่ว่า รถมันติดยาวมากเลยอ่ะ เป็นชั่วโมงแล้วอ่ะ ให้ดูนะ เห็นปะ โอ้แล้ว ง่วงนอนแล้วก็หิว ถึงสักที นี่เรามาดูกันนะคะ วันนี้เราได้รถสีน้ำเงินมานะคะ คันนี้ไม่เคยใช้ ยังไม่เคยได้นะคะ รถสำรอง ดูหน้าปัด ไม่มี GPS นะ เป็นวิทยุ มีซันรูฟนะ เปิดไม่ได้นะคะ ที่แล้วมาเราจะได้แบบเปิดได้ สี่ประตู โอเค เดี๋ยวเราค่อยดูข้างนอกกันนะ กินข้าว นี่คือโฉมหน้านะคะ ที่เราได้สำรองมาตอนนี้ นี่เป็นหมากฝรั่งนะคะ ได้มาจากศูนย์มินิเขาให้มาเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นหมากฝรั่ง แกะไม่ได้ ไม่ถนัดมือเดียว อ๋อ นี่ไงนะคะ หมากฝรั่ง นี่คือซุป ถ้วยน้อยๆ ไอ้ข้างบนท็อปปิ้งนี่คืออะไรนะ ไม่รู้อะ เขาเรียกอะไรวากัมโมลี่อะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันคือ tortilla soup หรือ tortilla soup กินบ่อยๆนะ แล้วก็จะบอกว่า ขนมปังมาเมื่อกี้ที่เห็นตอนแรกโคตรหิวไง เลยจัดการคนเดียวหมดเลย มิสเตอร์ไม่ได้กินเลยนะคะ ให้ดูโต๊ะ บรรยากาศเล็กน้อย บังโอเค นี่นะ ซุป อร่อยดี มีข้าวโพด แล้วก็มีไอ้ กรอบๆเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ มีไก่ฉีกแล้ว แล้วก็มีอะไรอีกวะ มะเขือเทศ อร่อยมากเลย เนี้ยของร้านเนี้ยเขาจะมีรสออก เผ็ดๆด้วยอ่ะ กินที่ร้านอื่นจำไม่ได้แล้วร้านไหน บางร้านเขาไม่เผ็ดนะ แต่ก็อร่อยว่าชอบกิน อันนี้น่าจะเผ็ด เผ็ดพริกไทยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่อร่อยดี เห็นถ้วยเล็กเนี่ย ไม่ใช่ว่าถ้วยมันเล็กนะ เขาจะมีให้สั่งสองแบบ คือมันจะสั่งเป็นแบบ เป็น cup อันนี้เขาเรียก cup นะ แต่ถ้าเกิดจะสั่งถ้วยใหญ่อะเขาเรียก bowl มันก็จะอาจจะแบบใหญ่เลย มันก็จะกินไม่หมดไง ก็เลยสั่งเป็น cup มาก็คือเล็กๆนะคะ อร่อยมาก เรามาดูหมากฝรั่งกันใหม่นะ นี่นะ เป็นแพ็คนะคะ น้ำแท้มันคือหมากฝรั่งจริงๆ ข้างหลังก็ทำเป็นป้าย ทะเบียนรถ แจกฟรี แจกฟรี ตอนนี้ก็กำลังรออาหารอยู่นะคะ เรามาใช้บัตร gift card ร้านอาหารใบหนึ่ง 25 เหรียญ 25 ดอลลาร์ 250 ใช้คู่กัน คิดว่าน่าจะได้นะ ใช้คู่กันเนี่ย บัตรพวกนี้จริงๆแล้วเขาไม่มีหมดอายุอะไม่มีหมดเขตนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะได้ตอนคริสต์มาส ได้มาหลายใบเลยเพียบเลย ก็จะมีให้เลือกหลายร้านอะ 6 ร้านอะใช้ที่ไหนก็ได้ตามในภาพเนี้ย แต่ส่วนใหญ่แล้วอะ ถ้าเป็นบาทเดียว25ไม่พอเพราะกินกันสองคนเกิน สองใบ สองใบก็เหลือนิดหน่อยอาจจะเกินนิดหน่อย ตอนนี้ก็รออาหารนะคะ นี่คือสเต็กของมิสเตอร์กับข้าวกับปูมั้ง is a crab ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ของโอ๊ตนะคะ เป็นแซลมอนกับข้าว แล้วก็ ถั่วราดเบคอนด้วย จริงๆเขาไม่มีอ่ะ แต่ว่าเขาบอกเขาเพิ่มให้ได้ชอบ โอเค ปลานะ ปลาเขาย่างดีอ่ะโอ๊ตเคยจะพยายามย่างที่บ้านแล้วไม่เหมือนอ่ะ แต่ว่า รสชาติเขา มันจะจืดๆหน่อยอ่ะ ถ้ามีไอ้น้ำจิ้มแจ่มอะไรนะ น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆก็อร่อยเนาะ ก็เขามีมะนาวมาให้ซีกหนึ่งเขาจะบีบมะนาวใส่ มันก็จะช่วยให้ได้รสชาติดีขึ้นหน่อยนะ ไม่งั้นแล้วมันจืด เขาใส่เครื่องปรุงน้อยอ่ะ ถ้าทำเองอ่ะ ทำเองจะใส่ไอ้นี่ด้วยซีอิ๊วดำหวาน แต่ว่าย่างไม่เหมือนเขาอ่ะ ย่างแล้ว เขาน่าจะย่างกับไอ้ที่เป็นเตาตะแกรงไง แต่ว่าของโค้ชเป็นกระทะแบนๆ ย่างแล้วหนังมันเนื้อติดกระทะ อร่อย อร่อย สีแดงๆนี่คือปุ่มสตาร์ทนะคะ แล้วกุญแจ มิสเตอร์บอกไม่รู้ใส่ตรงไหนหาไม่เจอ เตอร์เอาวางไว้เฉยๆ ไม่ได้ใส่ในช่องกุญแจ กดสตาร์ทเลย ว่าได้แหวนมาหนึ่งวงไปเดินร้าน เขาชื่อร้าน Ten Villages มั้ง เป็น ร้าน ของ handmade จะได้ช็อกโกแลตมาสองอัน ตอนนี้ก็ กลับไป ที่ศูนย์รอรับรถเรา